มาค่ะเพื่อนๆ เมนูวันนี้แกงหมูชะมวงค่ะ เป็นแกงที่ถูกอกถูกใจใครหลายๆคนนะคะ เพราะว่ามีรสชาติที่กลมกล่อม เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี เรามาเริ่มจากที่ทำพริกแกงกันก่อนนะคะ ก็จะนำพริกแห้งนะคะ มาแช่น้ำให้อ่อนนุ่มนะคะ แล้วเราก็จะไม่ใช้เม็ดเขาเลยนะคะ พยายามเอาเม็ดออกให้ได้มากที่สุด เพราะว่าไม่อยากให้เผ็ดนะคะ แล้วก็จะมี กระเทียมไทยค่ะ แล้วก็มีหอมแดง เพื่อนๆก็ ปอกเปลือกทิ้งไว้เลยนะคะ รอไว้เลย แล้วก็มีตะไคร้ซอยค่ะเพื่อนๆ ซอยให้ละเอียดละเอียดนะคะ เพราะว่าเวลานำไปโขลกเนี่ยจะได้ไม่แล่นใบค่ะ แล้วก็มีข่านะคะเพื่อนๆ ก็ใช้ปริมาณ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวใหม่จะใส่ ไปในคอมเมนต์แรกนะคะ ว่าใส่สัดส่วนอะไรเท่าไหร่ จากนั้นเราก็เอามาคั่วไฟทุกอย่างเลยค่ะ ให้เขาหอมขึ้นมานะคะเพื่อนๆเนี่ย แล้วเราก็นำไปโขลกเลยค่ะ โดยโขลกเริ่มจาก พริกแห้งที่เราแช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ โขลกกับเกลือแกงค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขากระเด็นนะคะ จากนั้นก็ตามด้วย ข่าตะไคร้และก็กระเทียมที่เราคั่วไว้แล้วนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ ไม่ให้เขาแล่นใบนะคะคำว่าแล่นใบเนี่ยเป็นภาษาโบราณนะคะ ก็จะแปลว่า พริกแกงเนี่ยมัน หยาบไม่ละเอียดนะคะ เวลารับประทานแล้วมันจะไม่ค่อยอร่อยนะคะ มันจะมีสัมผัสที่หยาบๆนะคะ และก็ใส่หอมลงไปใน ขั้นตอนนี้นะคะ จะใส่หอมทีหลังเพราะว่าไม่ให้เขากระเด็นโดนตาเราค่ะ แล้วก็เติมกะปิลงไปสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อเพิ่มรสอูมามิค่ะ แล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของหมูนะคะ หมูที่ใช้เนี่ย ในสูตรนี้ใหม่ใช้สันคอค่ะ เพราะว่าเวลาเอาไปเคี่ยวเนี่ย มันจะไม่เปื่อยจนเกินไป แต่ว่าก็จะมีความอ่อนนุ่มนะคะ อร่อยเลยค่ะ แล้วเราก็มาจัดการกับใบชะมวงนะคะ วันนี้ก็จะได้ใบชะมวงที่อ่อนกำลังดีเลยค่ะ แล้วเราก็นำมาเด็ดแกนกลางออกนะคะ ก้านใบอย่างเงี้ยมันทานแล้วมันแข็งอะค่ะ แล้วเราก็นำมาเด็ดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แบบในคลิปเลย เพื่อนๆลองทำดูนะคะ วัตถุดิบก็มี เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย น้ำปลาเล็กน้อย ผงชูรสนะคะ เริ่มจากการที่เราเนี่ย ตั้งไฟแล้วก็เอาน้ำมัน ให้เขาร้อนนะคะ แล้วก็ผัดพริกแกงไปเลย ตอนนี้ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ เพราะว่าเครื่องแกงจะได้หอมๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่หมูลงไปนะคะ คลุกเคล้าผัดให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเติมน้ำล้างครกลงไปนะคะ นี่ไม่ทิ้งใช้ทุกอย่างคุ้มค่าหมดเลยนะคะ แล้วก็ผัดๆให้เข้ากันแล้วค่อยๆเติมน้ำทีละนิดนะคะ การเติมน้ำทีละนิดเนี่ยจะทำให้เราควบคุมรสชาติได้ง่ายค่ะ แล้วเราก็เริ่มปรุงรสนะคะ ใหม่จะใช้ทั้งน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาลทรายเลยค่ะ เพื่อที่จะให้เขาหวานแบบกลมกล่อมค่ะเพื่อนๆ หมูชะมวงเนี่ยรสชาติเขาจะกลมกล่อมนะคะ หวานเปรี้ยวเค็มลงตัวมากนะคะ แล้วเราก็ใส่เกลือแกงค่ะเพื่อนๆ เกลือไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าในพริกแกงของเรามีทั้งเกลือแล้วก็กะปิแล้วเดี๋ยวมันจะเค็มและแก้ยากค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปเล็กน้อยนะคะ น้ำปลาเนี่ยใหม่ใช้แต่งกลิ่นเฉยๆ ดังนั้นก็จะใส่แค่นิดเดียวค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะเพื่อนๆ ใส่ไม่ต้องเยอะแล้วคั้นก็ไม่ต้องข้นด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวใบชะมวงของเราเนี่ยก็มีรสเปรี้ยวอยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวไปใหญ่นะคะ ก็ใส่พอประมาณค่ะ เพื่อนๆ บางสูตรเขาก็ไม่ใส่น้ำส้มมะขามนะคะ แต่หมายว่าพอใส่แล้วมันจะผสานรสให้มันกลมกล่อมแบบอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็เคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าน้ำงวดเนี่ยก็ค่อยๆเติมน้ำนะคะ แล้วก็หมั่นเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าหมูเขาเรียบหมูเขาได้ที่นะคะ มันจะแบบฉีกมาเป็นเส้นๆได้เลยอะค่ะ เพื่อนๆก็ลองหัดลองดูนะคะว่าแบบเปื่อยแบบไหนที่ตัวเองชอบที่บ้านชอบเนี่ยค่ะสำหรับรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวใหม่คอมเมนต์ไว้ให้ในคอมเมนต์แรกเพื่อนๆลองเข้าไปดูกันนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ